โยมินาซังคนิจิวะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็หลังจากนอนพักร่างกายเต็ม1วัน แล้วก็ทำงานนั่นนู่นนี่เสร็จก็ลองมาฝึกลังกาดู ก็รู้สึกว่าตัวหนักหนักเป็นบ้าเลย ลงทีข้อเท้าแทบพัง เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าไม่ได้ฝึกบ่อย หรือเพราะว่าอายุเยอะ กล้ามเนื้อพวกเส้นเอ็นพวกอะไรมันเลยไม่เหมือนช่วงวัยหนุ่มๆ ก็รู้สึกเซ็งๆ ก็กระโดดตีลังกาหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ลอง challenge ตัวเองดู ก็ไม่แคร์กูจะทำลังกาหลังอ่ะ มึงจะขี่รถผ่านก็ขี่ไปดิ กูก็ทำลังกาหลังต่อไปเรื่อยๆ นี่คือ step ของเดล ฝึกแบบปลด limiter ไปเลย เอาจริงๆก็พยายาม save ตัวเองอยู่แหละ เพราะตามจริงใส่เต็มได้ยิ่งกว่านี้ แต่ว่ามันไม่มีแรงไง ไอ้ที่เห็นอยู่น่ะ เทคนิคกับพลังใจล้วนๆ โดดแทบไม่ขึ้นน่ะ รอบจะเห็นว่ารอบต่ำมาก แต่เน้นความเร็วของรอบ นั่นคือนำเทคนิคเข้ามาช่วย มันก็ไม่มีอะไรมากอ่ะ ก็ทำลังกาข้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามสไตล์เดลอ่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ไม่ได้นับนะ ว่าตัวเองทำ challenge กี่รอบ ประมาณ10รอบหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆแหละ นี่ แล้วมันก็จะมีอยู่ช็อตหนึ่งอ่ะ ช็อตที่มีรถขี่ผ่านมา
มีปัญหาเหรอ ฮะ มีปัญหาเหรอวะ
มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่ได้กลัวอะไร ก็ห้าวๆหน่อย ไม่ได้เมาเกานะ แค่กวนส้นตีนเฉยๆ ก็จังหวะนี้ก็รถขี่ผ่านไปผ่านมา2คนก็พากันจ้องไม่กระพริบตาเลยก็ช่างหัวมัน กูจะทำอ่ะ นี่มันเป็นชีวิตกู กูก็ทำต่อไปเรื่อยๆ พอใจที่จะทำ
ขาแทบพัง
อันนี้ไม่รู้มาบ่นอะไร แล้วปิดกล้องไป จังหวะนี้ทำลูเซอร์ ลูเซอร์บอกเลยเป็นท่าที่ไม่ถนัดเลย เซ็ง ชิบหาย ชิคเกงเนอร์เนี่ยถนัดอยู่ round off backflip ก็พอทำได้ ต่อมา cartwheel side ท่านี้เป็นท่าที่ถนัดนะ แต่ทำ side แบบเป็นเส้นตรงเหี้ยๆเลย แล้วก็ต่อด้วย touchdown ซึ่งโอ้โห ขาแทบ ก็ さよなら บ๊ายบาย
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely.